เลี้ยงแหนแดงใส่กะละมังแบบง่ายๆเลยค่ะ แต่ได้ประโยชน์หลายอย่างมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ พามาเบิ่งการเลี้ยงแหนแดงอยู่หลังบ้านเด้อค่ะ แหนแดงนี่เราใส่บ่หลายค่ะ ใส่ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ จากจุดเริ่มแรกที่เราซื้อมา จากนั้นก็เอาน้ำ เอาน้ำมาพักไว้ประมาณสี่ถึงห้ามื้อเด้อค่ะเด้อ ถ้าเป็นน้ำคลอรีนนี่ก็พักไว้ห้ามื้อ สี่มื้อห้ามื้อนี่ล่ะค่ะ พอพักไว้เรียบร้อยแล้วก็เอา อ่า ปุ๋ยขี้วัวลงไปใส่ แล้วก็เอาแหนแดงของเราลงไปปล่อยได้เลยค่ะ บ่เกินอาทิตย์หนึ่งค่ะ ขยายเต็มขนาดนี้เลยค่ะ